สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ Sisaket Channel อยู่ที่บ้านโคกจาน ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชิมกาแฟชื่อร้านว่า The aura นะครับ ซึ่งเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านโคกจาน ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ตรง ทางที่จะไปวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับ ที่นี่ นะครับเขายังมีชุดให้เช่านะครับ ดูนะครับเขาเช่าชุดกันแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินเข้าไปชมข้างในกันนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดินไปชมข้างในกัน อ่าหลังจากเปิดประตูร้านเข้ามานะครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ร้านกาแฟชื่อว่าดิออร่านะครับ
ขอบคุณครับ
ดิออร่าใช่ไหมครับนี่ครับร้านร้านดิออร่านะครับพอเข้ามาแล้วก็
ดิออร่าครับ ยินดีต้อนรับครับ
เป็นร้านขนาดย่อมๆแบบนี้นะครับ เปิดนานหรือยังครับร้านนี้
เปิดประมาณเกือบสองเดือนแล้วครับ
ประมาณเกือบสองเดือนนะครับ
เกือบสองเดือนครับผม
ชื่อร้านดิออร่าเห็นมีแต่งชุดเป็นชุดญี่ปุ่นเลยเป็นยังไงมายังไงครับที่นี่
ครับ ใช่ครับเป็นเอ่อชุดยูกาตะเราจะ มีให้เช่าชุดละห้าสิบบาทครับพร้อมกับ
อ๋อมีให้เช่าแต่งตัวชุดหนึ่งห้าสิบบาท
ใช่ ชุดหนึ่งห้าสิบบาทแล้วก็มีรองเท้าเกียร์เหมือนเงี้ย
ไม้ อ๋อมีรองเท้าแบบญี่ปุ่นเลยแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นเซ็ตใช่ครับ
ก็คือแบบนี้เลยนะครับ แต่งชุดแบบนี้เลย แค่แค่ห้าสิบบาทเท่านั้นแหละครับ
ห้าสิบบาทครับแล้วก็ชุดเด็กชุดเด็กของของเด็กจะสี่สิบผู้ใหญ่จะห้าสิบ
แล้วของของ ของผู้ชายมีไหมครับ
ผู้ชายก็มี
ผู้ชายก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับผู้ชายจะออกแน้วญี่ปุ่นโบราณไปหน่อยครับผม
โอ ครับคุณผู้ชมครับ ร้านกาแฟดิออร่านะครับ น่าสนใจตรงนี้ครับนี่ครับดูสาวๆนะครับเขาแต่งตัวเป็น
ยินดีต้อนรับครับ ครับ
คนญี่ปุ่นเลย ที่ร้านนี้มีให้เช่าด้วยนะครับ ชุดละห้าสิบบาทเด็กสี่สิบนะครับ แล้วกาแฟเด็ดๆนี่มีอะไรบ้างครับ
ครับผม
อ่ะนี่ครับคุณผู้ชมครับคือดิออร่านะครับนี่เห็นสาวๆญี่ปุ่นเขาแต่งตัวกันชุดละห้าสิบบาทนะครับ ทีนี้อ้าวละเมนูเด็ดนี่คืออะไรครับที่ร้านนี้
เอ่อเมนูที่เราที่ อยู่ที่นี่ก็จะมีเอ่อทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เป็นกาแฟนะครับ
เครื่องดื่มเครื่องดื่มมีอะไรบ้างครับ
ส่วนอ่ากาแฟก็จะเป็น orange coffee ก็คือเป็นคั้นน้ำส้มสดแล้วก็ผสมกับ coffee ครับแล้วก็
โอ้
coconut ก็จะเป็นอ่าผ่ามะพร้าวสดๆ
ครับ
ผสมกับ
ครับแล้วเปิดจากกี่โมงถึงกี่โมงครับ
coffee อ่าเวลาเปิดจะแปดโมงตรงถึงหกโมงเย็นครับ
หกโมงเย็น
เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดไม่มีครับเปิดทุกวัน
มี มีวันหยุดไหมไม่ไม่มีนะครับ ที่นี่นี่บ้านอะไรนะครับ บอกลูกค้าหน่อย
บ้านโคกจานเอ่อตำบลโคกจานครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ อืม ครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ยินดีต้อนรับครับ
นี่ก็คือร้านกาแฟดิออร่านะครับ ถ้ามาไม่ถูกนี่โทรหาได้ที่เบอร์ไหนครับ
เอ่อที่เบอร์ศูนย์แปดแปดครับ ห้าแปดสี่สามเก้าหกหก
อืมโอเคครับขอบคุณ
ครับหรือว่า search Google Map ก็ได้นะครับ
ครับ ก็เจอเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับนี่ก็คือเมนูเป็นพวกเค้กต่างๆนะครับ คุณผู้ชมราคาก็ไม่แพงนะครับห้าสิบเก้านะครับ นี่ครับเป็นเมนูเป็นเค้กต่างๆ หรือจะมาแต่งตัวถ่ายรูปก็ได้นะครับ ที่ร้านกาแฟดิออร่าเปิดได้ประมาณสักสองเดือนใช่ไหมครับ
ครับใช่
ครับเป็นร้านกาแฟที่น่ารักทีเดียวครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ